สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Achi Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำขนมไข่นกกระทากันนะครับ นี่เลยเตรียมส่วนผสมเลยนะครับ มีแป้งมันนะครับ แล้วก็แป้งสาลีนะครับ มีมันหวานญี่ปุ่นนะครับ มีน้ำตาลนะครับ มีผงฟูนะครับ มีแต่งกลิ่นนิดหน่อยนะครับ มีกะทินะครับ แล้วก็มีไข่ไก่2ฟองนะครับ มีภาชนะนะครับผม แล้วมีเกลือ มีที่กรองแป้งนิดนึงนะครับผม นี่ส่วนผสมอุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอามันไปต้มแล้วก็มาแกะกันนะครับ นี่นะครับ มันใช้ประมาณ700กรัมนะครับ นี่ต้มให้สุกเหลืองเลยนะครับ นี่เตรียมภาชนะเลยนะครับ ใส่แป้งลงไปเลยนะครับ ใส่แป้งมันนะครับ แล้วก็แป้งสาลีนะครับ ใส่ตามลงไปเลยนะครับ แล้วก็มีน้ำตาลนะครับ ส่วนผสมอยู่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวอาชีจะลงดีเทลไว้ให้นะครับ นี่ใส่น้ำตาลนะครับ เราใช้น้ำตาลอ้อยนะครับ ไม่ขัดสีนะครับ ส่วนความหวานนะครับ แล้วแต่ความชอบใจเลยนะครับของแต่ละคนนะครับ เพราะว่าในตัวมันหวานของเรา มันก็หวานอยู่แล้วนะครับ เราสามารถชิมไปด้วยได้นะครับ คนๆนะครับ เมื่อเราปอกมันเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ระวังร้อนด้วยนะครับทุกคน เราใช้มือบี้มันให้ละเอียดนะครับ หรือใช้ช้อนส้อมนะครับ ทำให้มันละเอียดมากกว่านี้นะครับ นี่ตอนที่อาชิบีบอยู่ตอนนี้คือมันร้อนมากนะครับทุกคน <laughs> นะครับ นี่สีเหลืองสวยมากเลยนะครับ ไม่ต้องใส่สีผสมอาหารเลยนะครับ นี่เราใช้ช้อนบี้จนแบบ ละเอียด ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอามันหวานนะครับ ลงไปใส่คลุกกับแป้งได้เลยนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราค่อยๆเทลงไปนะครับ นี่เราก็เทลงไปให้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ส่วนผสมให้มันเข้ากันนะครับ ใส่เลยใส่ลงไปเลยนะครับขยำบี้บี้บี้ให้มันเข้ากันนะครับ นี่นะครับ สีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วค่อยๆใส่ผงฟูลงไปนะครับ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับอย่าลืมไข่ไก่ด้วยนะครับ แล้วก็กะทินะครับ อันนี้นะครับมีแต่งกลิ่นนิดนึงนะครับ เพื่อความหอมตอนอบนะครับกลิ่นมันจะ ละมุนมากเลยนะครับทุกคนแนะนำเลยกลิ่นนี้นะครับ กลิ่นนมเนยนะครับ นี่ เราคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่กะทิตามลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็นวดแป้งนะครับ พอนวดแป้งเสร็จแล้วนี่ปั้นๆเราก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปใส่หม้อทอดกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้ทาเนยนิดนึงนะครับ ใช้ความร้อน200องศานะครับอบที่ประมาณ10นาทีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ขนมไข่นกกระทานะครับแบบใช้หม้อทอดนะครับ ไร้น้ำมันเพราะว่าเราไม่ใช้น้ำมันทอดนะครับนี่จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่กรอบนอกนุ่มในนะครับผมนี่ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอาชีจะลองชิมดีกว่านะครับว่ามันอร่อยแค่ไหนทุกคน นี่ นะครับ สีมันอาจจะไม่สวยเหมือนใช้น้ำมันนะครับแต่รับรองว่าอร่อยมาก ทุกคนมันกรอบนอกนุ่มในมากอร่อยมาก หวานกำลังดีเลยทุกคน อร่อยอร่อยอร่อย นี่ กำลังร้อนๆเลยนะครับเยี่ยมสุดยอดเลยนะครับแนะนำให้ทุกคนได้ไปลองทำดูนะครับแบบไม่ต้องใช้น้ำมันก็ดีนะครับผมว่า แบบใช้หม้อทอดนี่ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองฉีกให้ดูดีกว่านี่ มันจะกรอบนอกนุ่มในนี่มันจะหนืดๆนิดนึงนี่เห็นไหม นี่น่ากินเนาะทุกคน ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาชีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ